อันยัง
ไม่ อายง
เรามีมาหามันนะ มันคิดถึงมัน
Bye.
Long time no see. Bye bye.
บาย
เฮ้ย โรมีคิดถึงมันไหม อ๋อคิดถึงเนาะ ไม่ได้เจอมันตั้งนานเนาะเราไม่ได้มานานเนาะ
ไม่
อืม
กัน กันกุน
อ๋อ
먹고
อ๋อมันทั้งคืนหมอกก็ย่อ
ตังกุน งำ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 
<laughs> โอเค
อืม อืมอืมอืม อืม
พดาอันยัง
가요 마다
นี่
가요
โรมีชอบพดาไหมลูก
เอ๊ะจบไปดา
อืมชอบพดา ออม่าก็ชอบพดาเหมือนกันนะออม่าชอบทะเล I love the sea.
저기 사진.
ลมี <laughs> 괜찮아요. อยากเล่นน้ำเหรอ
นี่
มันเล่นไม่ได้ลูกไม่มีใครเล่นเลย
ดาเจเจ
โรมีดูสิไม่มีอากีเลยเห็นไหมอากีออฟเซลนะเชียนชินกูออนนี่ออฟเซลฮะ ไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะเห็นเปล่า โรมีจะเล่นน้ำได้ไงอะลูก
มัมมี่น้ำ
อยากว่ายน้ำเดี๋ยวเอาป้าใบเดี๋ยวให้เอาป้าใบ ค่ะจ้ะ วิวสวยมาก อันนี้จะเป็นทะเล แล้วก็ข้างๆมีน้ำตกนะคะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นร้านอาหาร เป็นร้านหมูย่าง ดูสิ โอ้โห น่านั่งเนาะ สวยมากค่ะทุกคน โอ้โห วิวมองเห็นทะเล ทะเลสวยมาก
천천히 천천히
ๆ โอ้โห
맞지?
น่าแคมปิ้งนะคะทุกคน
응.
โอ้ยทะเลสวยมากเลย วันนี้อากาศดี โอ้ มีใครอยู่ตรงนั้นด้วย ทำอะไรกันนะ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูดีกว่า
Can go down. Go down.
โอ้ทำอะไรอ่ะ หาหอยเหรอหรือเดินเล่น โอ้น่าลงไปเดินเล่นเนาะ สถานนี้คือแบบอยู่หลังโรงแรมนะคะอยู่ในตัวโรงแรมอ่ะ โอ้โหโรงแรมนี้วิวดีมาก
아빠 있어요. Don't worry. Very little.
แล้วมี smile not scary she smile she like smile <laughs> จีรักว้าว <laughs> สวยจัง ที่นี่คือน้ำตกคังชองชอนนะคะ น้ำตกเนี้ยไหลมาจาก เทือกเขาฮันลาซานนะคะ โหน่าลงไปเดินนะ
여기 쭉 해서 칼라 마운틴.
อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยน้ำช่วงฤดูน้ำลงนะคะ ถ้าน้ำขึ้นเนี่ยก็คงจะแบบเต็มเขื่อนอ่ะอุ้ย นี่นะคะ เป็นเก้าอี้นั่ง นี่ไง ถ้าอยากจะ มานั่งตรงนี้นั่งชมบรรยากาศก็จะมี
앉아 있어요.
กองฟืนให้นะคะ แล้วก็ซื้อพวกมันเผาซื้อปลาหมึกนะคะ แล้วก็ซื้อพวก coffee มานั่งแคมปิ้งที่นี่นะคะ โอ้เจ๋ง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 
그러면 손.
เราไม่อยากนั่งตรงนี้เหรอ โอ้โห นั่งสบายเลยนะ
저기 한다.
เอาดิ เอาดิ โอเค โอ้โห ชิลมากเลย <laughs> เริ่มนั่งได้ตั้งแต่เวลา6 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ โอ้ กุดกุดนี่ทะเลสวยมากๆเลยนะคะ มองยังไงก็สวย วันนี้ลมไม่มี แล้วก็ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะคะ อากาศกำลังแบบว่าอุ่นๆนะคะ โอ้โห เหมาะกับการเดินเล่นออกกำลังกายมากๆ แล้วก็นั่งชมวิวนะคะ ตอนนี้ข้างหลังของซาร่าเนี่ยก็มีฮันมานีแล้วก็ มี สามีภรรยานะคะ เขามา นั่งชมบรรยากาศนะคะ สวยจริงๆค่ะทุกคน เมื่อถึงเวลาที่ใกล้นั่งได้นะคะ เนี่ยก็จะมีพนักงานเข้ามาจุดเตาไฟให้ด้วย โอ้จุดเตาไฟเตรียมไว้ เพื่อต้อนรับแขกนะคะ เพื่อจะมานั่งปิ้งย่างตรงนี้นะคะ โอ้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน มุมนี้ก็สวย นั่งตรงไหนก็สวยเพราะมองไปเห็นทะเลหมดเลย โอ้โห สดชื่นมากๆเลยค่ะ มองทะเลไปสุดหูลูกตา แล้วรู้สึกผ่อนคลายนะคะ สวยมากๆวันนี้ สวยจัง โอป้า <laughs> ว้าว today you are so handsome. <laughs> มันหนักจัง เรามีให้อาม่าอุ้ม วันนี้เรามีสวยจังเลยอ่ะ ฮะ นี่เรามีเย็บประโยชน์ <laughs> วันนี้โอป้าพามากินข้าวนะคะ มาดินเนอร์ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในมีอาหารอะไรบ้าง อร่อยมากเลยนะคะ ที่ลูกที่นี่อาหารอร่อย แต่ว่าถ่าย รูปมาให้ชมได้ไม่เยอะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็อายเขาด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่เคยทาน โอ้โห ถ่ายรูปจัง ถ่ายบรรยากาศให้ดูพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวซาร่าขอตัวไปทานก่อนนะคะ เรามียัมมี่ เรามีอยากกินพิซซ่าเหมือนอาม่า วันนี้ค่าเสียหาย2คนก็ 51,800 วอนนะคะ โอป้าบอกว่าถูก โอเคค่ะ ครั้งหน้ามาใหม่ Next time come again.
네.
<laughs>
ขอบคุณแอปป้านะคะ ที่วันนี้พาพวกเรามา ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เป็นมื้อที่อิ่มอร่อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ 감사합니다
네.
เค้ก
파스타.
โอป้าบอกว่าให้รีบๆ
아, 빨리 해.
ยังไม่
감사합니다ก่อน 감사합니다 아빠. 감사합니다. ซา 감사합니다. 감사합니다. Thank you so much for dinner. Next time come again.
Can 뭐 아파타이.
งั้น ซาร่า and โอป้า Channel นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อเนี่ย ฝากติดตามแล้วก็รับชมกัน แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย นามีบ๊ายบาย
บายบาย